สวัสดีค่ะ การฟ้อนอีสานออนซอนยางพารา เป็นการแสดงชุดหนึ่ง ซึ่งผู้ประดิษฐ์ท่ารำมีความประสงค์ที่จะให้ผู้เรียนรู้เกิดความรู้และเข้าใจถึงประวัติความเป็นมาของยางพารา ว่าได้เข้ามาสู่วิถีชีวิตของชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้อย่างไร และทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้และภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมไทย จึงได้สื่อความหมายออกมาตามเนื้อร้อง ประกอบทำนองดนตรีพื้นเมืองที่เหมาะกับผู้เรียน ในระดับชั้นประถมศึกษา จำนวนผู้แสดงอาจจะใช้จำนวนมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับโอกาสและสถานที่ที่ใช้แสดงค่ะ ลักษณะการแต่งกายและทรงผม ผู้แสดงจะสวมเกาะอก ห่มสบาย นุ่งผ้าถุง และมีเครื่องประดับดังนี้นะคะ ดอกไม้ไหว ดอกไม้ ต่างหู สร้อยคอ เข็มขัด และกำไลข้อมือ สำหรับทรงผมจะเกล้าในลักษณะนี้ค่ะ สำหรับท่ารำในการฟ้อนอีสานออนซอนยางพารา ผู้เรียนสามารถศึกษาได้จากเอกสารประกอบการสอน ส่วนการฟ้อนรำอีสานออนซอนยางพารา ขอเชิญรับชมได้ดังต่อไปนี้ค่ะ
ปาลาเด้อแก้มไอายดอกปาลาน้องสิเว้าอย่างพารามันเป็นมาดอกจังใด พระยารักษพานุประดิษฐ์คิดเอาอย่างมาปลูกไว้อยู่เมืองตรังเริ่มแรกอายทั่วปากใต้ดอกต่อมาจากนั้นแถวเมืองจันทน์มาปลูกต่อขยายนอแพ้กันไปหลวงเข้ามาส่งเสริมไว้ปลูกกันได้ทั่วไทยเด้อฟังเด้อน้องสิบอกเอาไว้อายผู้เอาไว้อย่าได้มาปลูกยังไปอายบอกเกอมีเงินใส่ไปทุกวัน ปลูกยางวางแผนสาก่อน อย่ารีบร้อนแล้วติดตาช้ำทุงกัน เตรียมแปลงปลูกนั้นเอาไว้ก่อนจะใช้งาน เมื่อพร้อมแล้วนั้น ปลูกได้ดูแลมันใส่ปุ๋ย ปลูกยางไว้ก็ไม่นานนัก เมื่อทำตามหลัก ปัญหาก็มาบ่ได้ เมื่อยางเติบโตพร้อมกรีดนั้นวันใด ฝึกฝนให้มั่นใจ กรีดยางได้สมอุรา ไอ้นาเอายางมาทำเป็นแผ่นทำให้แม่นคำพันว่ากรีดยางแล้วบ่จ้าจังเอามาอบแผ่นเด้อ ชายเอ้ยจำให้ดีดอกเด้ออายใส่ไปขวาเกี่ยวลงต่ำกรีดเลิกแห้งยางสิซ้ำยางให้น้ำอีกบ่นาน ปลูกยางไว้รายได้แน่นัก เฮ็ดงานบ่หนักมีเวลาทำนาไร มีเงินส่งลูกเรียนจนเข้ามหาลัยด้วยอดทนตั้งใจทำสวนยางสร้างชีวา ไอ้นาคันสิมาดอกคอน้องเดี๋ยวให้ลองบังจากทากรีดยางเป็นนั่นเด้อจ้าจังสิกล้าให้ยางควง ชายเอ้ยน้องขอลาละได้เล่าเรื่องไทยได้ปลูกยางร้อยกว่าปีที่ผ่านล่วงน้องขอเว้ากล่าวอำลา ปลูกยางเด้อถ้าอยากรวยปลูกยางเด้อน้องเสนอให้ทุกคนมาปลูกยาง ปลูกยางไว้รายได้แน่นัก เฮ็ดงานบ่หนักมีเวลาทำนาไร มีเงินส่งลูกเรียนจนเข้ามหาลัยด้วยอดทนตั้งใจทำสวนยางสร้างชีวา ไอ้นาคันสิมาดอกคอน้องเดี๋ยวให้ลองบังจากทากรีดยางเป็นนั่น